ตอนนี้หนูใช้ชีวิตลำบากจริงๆเพราะว่ามันไม่มีฟันที่จะเคี้ยวอะไรเลย
ตอนนั้นเกิดอะไรขึ้นเราปวดเราเจ็บมันอาการเป็นยังไงฮะตอนแรกสุด
ค่ะที่แรกอะอาการอะมันเป็นเหมือนอาการเหมือนร้อนใน
อืม
ค่ะแล้วก็คือเป็นแผลในช่องปากซึ่งมันเป็นแบบตามกระพุ้งแก้มตามผนังอะ
ครับ
ค่ะทีนี้ก็เลยไปโรงพยาบาลใกล้บ้านเขาก็
อืม ครับ
ส่งไปที่
อืม
โรงพยาบาลเมืองเพื่อที่จะเข้าสู่กระบวนการตรวจ
อ่า เอาตรงนี้ก่อนโรงพยาบาลใกล้บ้านเนี่ยเขาได้วินิจฉัยไหมครับว่าตอนนั้นเป็นอะไร
เขาไม่ได้วินิจฉัยค่ะเพราะว่าเขาเป็นแค่โรงพยาบาลเล็กๆเลยส่งไปใช่ค่ะเลยส่งไปที่เมือง
อ๋อเครื่องมือเขาไม่พร้อม อ่ะโรงพยาบาลใหญ่แล้วกัน
ใช่ค่ะ
ที่ฉะเชิงเทรา
ใช่ค่ะ
ถูกไหมฮะอ่ะแล้วพอไปถึงไปตรวจแล้วเป็นยังไงฮะ
ก็คุณหมอเขาก็ ขอดู ในช่องปากแล้วก็ได้มีการตัดชิ้นเนื้อตรงส่วนที่เป็นแผลออกไป
ครับ อืม เป็นแผลของพี่คือตรงไหนของช่องปาก
คือหนูว่าเป็นทอมซินเป็นแผลตรงทอมซินทั้งหมดอ่ะคือมันเหมือนมันเป็นไปทั่วปาก
ทั่วปากเลย
ใช่มันเป็นเหมือนไปทั่วเป็นทั่วทอมซินอะค่ะเป็นแผลเปื่อยๆมั่งเป็นแผลร้อนในมั่งอะไรอย่างเงี้ย
เหรอ นานไหมพี่เป็นอยู่นานไหม
ตอนนั้นคือเป็นอยู่ประมาณ3-4 เดือน
โอ้คือ 3-4 เดือนเนี่ยมันเริ่มจากเล็กๆแล้วมันก็ลามอย่างเงี้ยเหรอฮะ
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะแล้วพอกินยาปุ๊บมันก็ยุบมั่งขึ้นมั่งแล้วมันก็ตรงนี้หายขึ้นตรงนี้อะไรอย่างเงี้ย
อืม อืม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 
ค่ะก็ขึ้นขึ้นขึ้นแบบทยอยขึ้นบ้างหายมั่งอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าไม่ได้แบบพุพองอะไรขนาดนั้น
อ่าอ่า
ค่อยๆหายไปแล้วก็อันนี้ขึ้นมาใหม่
อ๋อแต่สุดท้ายไม่ไหวแล้วไปโรงพยาบาลดีกว่า
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
อ่ะแล้วพอเขาตัดชิ้นเนื้อไปตรวจ
ค่ะ
เกิดอะไรขึ้นต่อ
ทีนี้คุณหมอเขาตัดชิ้นเนื้อไปเนี่ยก็มีการ เจาะเลือดแล้วก็
ครับ
เอ็กซเรย์
อืม
เข้าเครื่องเอ็กซเรย์แล้วก็
ครับ
วัดความดันคลื่นหัวใจอะไรอย่างเงี้ยค่ะเข้าสู่กระบวนการรักษาทีนี้คุณหมอก็ให้กลับมาฟังผล
อ่ะ ครับ อืม ครับ
พอกลับมาฟังผลปุ๊บคุณหมอเขาก็บอกว่ามันเป็นเนื้อร้ายพอมันเป็นเนื้อร้ายเนี่ยบอกว่ามันเป็นเนื้อร้ายยังไงคะเขาก็บอกว่า
อืม ครับ
เราเป็นมะเร็งนะระยะเริ่มต้นคือที่1ถึงที่2
อ่า เป็นมะเร็งต่อมทอนซิลอย่างนี้เหรอฮะ
ใช่ค่ะ
ระยะเริ่มต้น
ระยะเริ่มต้นก็คือที่1ถึงที่2
อ่า
ซึ่งพอบอกที่1ถึงที่2เนี่ยก็คือมันเข้ากลางๆแล้วเราก็ตกใจ
ตอนนั้นตกใจเลย
ตกใจเลยค่ะ
แล้วคุณหมอได้บอกวิธีการรักษาไหมฮะว่าเมื่อเราตรวจพบว่าเป็นอย่างนี้ ขั้นตอนต่อไปต้องอย่างไรต่อ
คือคุณหมอเขาก็ ทำเรื่องส่งตัว
ครับ
ให้ไปที่ โรงพยาบาล
อืม
ในเขาเรียกว่าโรงพยาบาลเฉพาะทาง ค่ะ
อันนี้คืออีกที่หนึ่งที่ชลบุรีถูกไหมฮะ
ก็ อีกที่ ใช่ค่ะ
อ๋อเท่ากับว่าที่แรกที่ฉะเชิงเทราเนี่ย
ได้ตรวจแล้ว
ตรวจชิ้นเนื้อพบว่าเป็นมะเร็งต่อมทอนซิลระยะ
มะเร็ง
1-2
ใช่ค่ะ
แต่ยังไม่ได้รักษาถูกไหมฮะ
ยังค่ะ ค่ะ
ส่งไปรักษาต่อที่ศูนย์มะเร็งที่ชลบุรี
ใช่ค่ะ
อ่ะแล้วพอไปที่ชลบุรีเป็นยังไง
ก็ไปที่ชลบุรีเขาก็เอาผลวินิจฉัยตัวนี้ไปรักษาต่อเลยคือต่อก็คือเหมือนกับเข้าสู่กระบวนการรักษาให้หนูไป
อืม
เพราะว่ามันเป็นทอมซินไงคะ
ครับ
มันต้องฉายแสง
อืม
คุณหมอเขาเลยให้ไปเคลียร์ช่องปากซึ่ง
อืม
ในปากหนูเนี่ยคือมันต้อง เขาไม่หนูไม่รู้ว่ามันจะเป็นแมงหรือมันจะอะไรหนูไม่รู้สู่กระบวนการคุณหมอเขาก็เลยสั่งให้หนูอะ
อืม ครับ อ่า
ไปถอนฟัน
อันนี้คือคุณหมอที่ศูนย์มะเร็งที่ชลบุรี
ค่ะ
บอกให้เราไปถอนฟัน
ใช่ค่ะเพื่อที่
เพราะจะต้องฉายแสงอย่างนี้เหรอฮะ
ใช่ค่ะใช่
เขาบอกไหมว่าต้องถอนกี่ซี่ถอนส่วนไหนยังไงฮะ
บอกค่ะเพราะว่าเขาบอกว่าฟันหนูมันค่อนข้างที่จะ
เออ
เหมือนไม่ค่อยดี
อืม
มันถ้าเกิดไปฉายแสงแล้วเนี่ย
อืม
มันจะไปหนูไม่แน่ใจอ่ะมันจะก่อนหรือมันจะไปอะไรไปโดนขากรรไกรหรืออะไรสักอย่างอ่ะหนูไม่เข้าใจ
อ่า อ่า ครับ
ทีนี้คุณหมอเขาบอกว่า ถ้าถอนจริงๆอยากให้ถอนหมดปากแต่
ให้ถอนฟันหมดปาก
ใช่ค่ะแต่หนูไม่ขอถอนหมดปากเพราะว่าหนูบอกเก็บไว้ยิ้มบ้างได้ไหม
อ๋อเก็บฟันข้างหน้าไว้ยิ้มหน่อยได้ไหม
ใช่ค่ะ
ไม่แล้วตอนนั้นเนี่ยมันคือถ้ามันเป็นส่วนหนึ่งของกระบวนการรักษาเนี่ยมันสามารถต่อรองได้ด้วยเหรอฮะว่าขอถอนแค่นี้ไม่ถอนหมดปากอย่างเงี้ยได้
หนูก็ไม่เข้าใจคุณหมอบอกอย่างนั้นก็รักษารากฟันนะ
เออ
ถ้าข้างหน้าไม่เอาออกก็รักษารากฟันกันไปแต่ว่ามันจะมีค่าใช้จ่าย
อ๋อ อ่า
หนูก็ยินดีหนูก็ยอมเพราะว่า ใช้จ่ายเท่าไหร่หนูก็ต้องรักษาเพราะว่าถ้า
อืม
ถอดข้างหน้าหนูไม่ยอมแต่ถ้าข้างในเนี่ย
อ่า
ถ้าจะรักษากันจริงๆหนูก็ยอมให้ถอนเพราะว่ามันต้องเข้าสู่กระบวนการรักษา
อ่า
หนูก็เขาก็เลยสั่งให้หนูไปถอน8ซี่
8 ซี่เป็นฟันกรามทั้งหมด
ค่ะ ทั้งหมดค่ะ
ที่อยู่ข้างใน
ใช่ค่ะ
8 ซี่นี่ข้างบน4ข้างล่าง4อย่างนี้ไหมฮะ
คือฟันหนูอ่ะมันเอาออกไปตั้งแต่เด็กๆแล้วมันก็เหลือแต่
ครับ
ข้างล่างตรงเนี้ย3ข้างบน 2ก็คือส่วนที่มีอยู่อะค่ะที่เหลือ8 ซี่ในเนี้ยก็คือเอาออกหมด
อืม อืม อ่า ก็ตามฟิล์มเอ็กซเรย์ที่เห็นถูกไหมฮะ
อันนี้ก่อนถอนค่ะคุณหมอเขาเอ็กซเรย์ไว้ให้ว่า
อ๋ออันนี้ก่อนถอน
ใช่อันนี้คุณหมอเขาก่อนถอนค่ะเอ็กซเรย์ไว้ให้ว่าต้องถอนซี่ไหนมั่ง
อ๋อไม่ได้ถอนที่ โรงพยาบาลที่ศูนย์มะเร็งถูกไหมฮะ
ใช่ค่ะไม่ได้ถอนเขาก็ส่งกลับไปถอน ที่ใกล้บ้านที่เราสะดวกทำใกล้บ้านก็แถวปัญญาว
อ๋อคือพูดง่ายๆว่าถอนที่ไหนก็ได้
ค่ะที่เราสะดวก
ที่เราสะดวก เราก็เลยไปถอน
ในที่เราใช้สิทธิประกันสุขภาพได้
อ๋อ
ใช้สิทธิประกันสุขภาพก็คือถอนฟันฟรีอะค่ะ
ซึ่ง
ที่โรงพยาบาลใกล้บ้าน
โอเคพอเราไปถึงโรงพยาบาลใกล้บ้าน ก็บอกเขา
ก็
ว่าคุณหมอที่ศูนย์มะเร็งให้มาถอนงี้เหรอฮะ
เขาส่งเอกสารกลับมาว่าให้ถอนซี่ไหนมั่ง
อ๋อ
แล้วก็ รักษารากฟันซี่ไหนมั่งเขามีเอกสารกลับมาให้คุณหมอดู
คือหมายถึงว่าทางศูนย์มะเร็งเนี่ยเขาบอกมาเลยถ
ค่ะเขาระบุมาเลยใช่ค่ะ
ูกไหมฮะ อ๋อเพราะฉะนั้นทางโรงพยาบาลใกล้บ้านก็คือตามที่ออเดอร์มา
ใช่ค่ะ
ถอนเลยรักษาอะไรยังไง
ค่ะ
และเห็นว่าถอนทีละกี่ซี่นะฮะหรือทีเดียว
วันละ วันแรกอะซี่แรกซี่หนึ่งวันที่สองสามซี่
อ่า ครับ
วันที่สามสองซี่
เออ
ทีเนี้ยมันปวด มันติดติดกันหนูไม่ไหวหนูก็เลยบอกว่าขอเว้นหน่อย
เป็นใครใครก็ไม่ไหว
หนูไม่ไหวจริงๆค่ะหนูก็เลยขอเว้นก็อีก2-3
โอ้โห
วันมันก็เลยมาถอนเพิ่มอีก
โอ้โห พี่เจ็บปวดขนาดไหนตอนนั้นมันเจ็บขนาดไหน
น้ำตาไหล <laughs> มันปวดมันนอนแล้วมันระบมอ่ะมันนอนไม่ได้
ทุกวันเลยไหม แล้วพอเราถอนเสร็จปุ๊บยังไงต่อกลับไป
ก็กลับไป
ที่ศูนย์มะเร็งที่ชลบุรี
ค่ะกลับไปก็คือเหมือนกับว่าให้คุณหมอดูว่าเราได้เคลียร์ช่องปากแล้วเพื่อที่จะได้รักษาคุณหมอเขาก็เลยขอตัดชิ้นเนื้อใหม่ ที่ศูนย์มะเร็งเพื่อไปตรวจ
เพื่อไปตรวจ ครับ
ทีนี้คุณหมอเขาก็ตัดไปอีกข้างหนึ่งโรงพยาบาลแรกเขาตัดฝั่งนี้อีกโรงพยาบาลหนึ่งเขาตัดอีกฝั่งหนึ่งซึ่งพอตัดอีกฝั่งหนึ่งเนี่ยแล้วก็
ครับ
คุณหมอเขาก็ให้ไปฟังผล
ครับ
พอตัดก็เหมือนกระบวนการรักษาค่ะไปเจาะเลือดไปเอ็กซเรย์แล้วก็ให้ไปสแกน MRI คือทำทุกอย่างเหมือนกัน
ครับ
ก็ไม่พบ
ไม่พบและ
ค่ะ
ไม่พบเชื้อมะเร็ง
ค่ะคุณหมอบอกไม่ได้เป็น
ไม่ได้เดี๋ยวนะฮะหมายถึงว่าคุณหมอที่ศูนย์มะเร็งเนี่ยบอกไม่ได้เป็น
คุณหมอบอกว่า ก็บอกว่า เขาบอกว่ามันแค่ยังไม่พบแค่นั้นเอง
อ๋อยังไม่พบ
ใช่
อุ้ยตอนนั้นเราฟังแล้วเป็นไงฮะ
สะดุ้งค่ะตกใจ
ตกใจเหมือนกัน ว่าเอาตกลงฉันไม่เป็น
ค่ะทีนี้คุณหมอเขาก็เลย ตัดสินใจว่าถ้าอย่างนั้นจะให้ชัวร์เลยก็ ตัดออกทั้งทอนซิลเลย ก็คือตัดทอนซิลออกสองข้างแล้วก็ตัดลิ้นไก่ออกไปด้วยตอนนี้คือก็คือข้างในคอหนูอะมันก็อย่างที่เห็นนะคะมันก็จะเป็นอุโมงค์ไปเลย
โล่งๆทอนซิลก็ไม่มี
โล่งๆค่ะ
ลิ้นไก่ก็ไม่มีฟันกรามก็หายไปอีก8ซี่
ค่ะ
ขออนุญาตมาฟังมุม
ครับ
จากผู้ช่วยรัฐมนตรีสาธารณสุขที่ไปสอบถามจากโรงพยาบาลจากคุณหมอมาแล้วเป็นยังไงฮะทางนี้
ครับ ฮะครับครับ คือต้องเรียนนี้ก่อน ถ้าบอกว่าเป็นมะเร็งทิพย์เนี่ยต้องใช้คำว่าไม่ได้ทิพย์หรอกนะ
ไม่ทิพย์
เพราะว่าไม่ทิพย์ไม่ทิพย์เพราะว่าผลการตรวจเนี่ยนะครับพบว่ามีเชื้อมะเร็งแต่เขาเรียกว่ามะเร็งก่อนระยะเริ่มต้น
ก่อนระยะเริ่มต้น
ใช่ใช่ มันมีเชื้อมะเร็งนี้แน่ๆอยู่แล้วนะครับเป็นแต่เพียงว่าที่พบก็คือตรงบริเวณต่อมทอนซิล
ครับ ครับ
นะครับมีการตัดชิ้นเนื้อไปมีการตรวจหลังจากนั้นเนี่ยทางโรงพยาบาลไม่ใช่ว่าโรงพยาบาลพุทธโสธรเนี่ยเขาก็ส่งเรื่องเนี่ยไปที่สถาบันมะเร็งอีกไอ้โรงพยาบาลมะเร็งที่ชลบุรีเพื่อ
ครับ
ดูซ้ำอีกทีหนึ่งด้วยซ้ำนะครับ ว่ามันมีเชื้อมะเร็งเนี่ยใช่หรือไม่ทีนี้
อ๋อ ครับ
จากที่คุณหมอเราได้คุยโดยภาพรวมก่อนนะเขาบอกว่า บังเอิญว่าไอ้เชื้อมะเร็งเนี่ยมันไม่ได้เข้าไปในต่อมน้ำเหลืองที่มันจะกระจายออกไป
ครับ
มันเหมือนมันถูกควบคุมได้
ครับ
ในส่วนหนึ่งที่อย่างที่เมื่อสักครู่บอกว่าไอ้การรักษาแล้วไปตัดถูกชิ้นเนื้อบางทีอาจจะตัดในส่วนที่มั
ตัดไปแล้วตัดเนื้อร้ายไปแล้ว
นออกไปในช่วงนั้นก็ได้นะครับ
อ๋อ
ทีนี้มันก็กลับมาดูในส่วนของ โรงพยาบาลมะเร็งที่ชลบุรีเนี่ย
ครับ
เขาเหมือนก็ต้องคุยกับคนไข้ในเรื่องของการวางแผนการรักษาว่าถ้าเกิดคุณเป็นมะเร็งระยะ3ระยะ4อะไรทำนองนี้นะครับก็ต้องมีการถอนฟัน
ครับ
เพราะมันจะต้องฉายรังสีมันจะมีฟันไม่ได้ในนั้นเนี่ยต้องใช้คำว่ามันมีอยู่คำหนึ่งที่ใช้คำว่าไฮยีนนั่นหมายความว่า ฟันมีการผุ
ครับ
มีการเสีย มันต้องไปทำการ
ถอนออก
ดำเนินการเรื่องพวกนี้เรื่องของการถอนออกหรืออะไรก็แล้วแต่เนี่ยมันเป็นกระบวนการรักษาทั้งสิ้น
อืม อืมอืม
นะครับเพราะฉะนั้นผมก็เลยเห็นว่า ฟังมาอย่างนี้ในมุมนี้พอหลังจากที่ ทำก็เป็นการบอกรอยต่อมีอยู่นิดนึงแค่นั้นเองว่า
อืม
การวางแผนกับให้ไปถอนฟันเนี่ย
อืม
มีคำนี้อยู่คำเดียวที่ผมก็ยังจะต้องสอบถามต่อไปว่า
อ่าอ่าอ่า
สรุปแล้วเนี่ยให้เขาไปถอนหรือเปล่า หรือว่าเป็นการวางแผนแต่ที่ผมได้รับเนี่ยมันคือการวางแผนนะการวางแผนแต่ทีนี้เอาละไอ้ประเด็นตรงนี้เนี่ย
อ่าใช่ อืม
อย่างไรก็แล้วแต่คุณหมอพอวินิจฉัยว่ามันมีเรื่องของมะเร็งเนี่ย
ครับ
อย่างไรก็ตามเขาต้องรีบทำการรักษาก่อนเพื่อไม่ให้มันมีการลุกลามเกิดขึ้นนะครับจากที่มีการรายงานก็คือว่าพอวันที่2เดือน10
อืม ครับ
67 นะครับก็มีการนัดผู้ป่วยมาเรื่องของทำ
ครับ
CT นะครับ CT ในเรื่องของดู ผลการฉายรังสีเป็นยังไงครับก็มีการนัดกันมาตั้งแต่วันที่2วันที่15เดือน10ปี67
ครับ
ก็มีการนัดจนมาถึงวันที่22เนี่ยเขามีการตรวจพบเหมือนกันว่าไอ้ตัวทอมซินเนี่ยมันมีการ ขยายตัวใหญ่กว่าปกติซึ่งปกติเนี่ยมันจะประมาณไม่เกิน1เซน
ครับ
แต่เนี้ยเข้าใจว่านั่นมันจะมีเกินประมาณ 1.1 1.2 เซนกว่าแล้วซึ่งเขาก็เลยคิดว่าอันนี้น่าจะต้องทำการตัด
1 เซนกว่า อ่า ตัดออก
ก็เลยมีการผ่าตัดรู้สึกจะว่าเป็นวันที่ 25เดือน10ปี67เนี่
ตุลา
ใช่ตุลา
ย
อ๋อ
ตัดมีการผ่าตัด
ก็คือที่คุณพี่
ที่บอก
เกิดขึ้น
บอกว่าตัดทอนซิลกับลิ้นไก่ออกไปถูกไหมฮะ
ใช้คำว่ามีการผ่าตัดในส่วนนี้เลยเพราะเนื่องจากว่าก่อนหน้านั้นนะพบว่า
อ่า
ไอตัว เชื้อมะเร็งเนี่ยมันไม่ชัดมากแต่เขาส่องไปมันมีรอยแดงของตัวลิ้นไก่แล้วก็ทอมซินเนี่ยที่มันเป็นจุดแดงๆเกิดขึ้นบริเวณนั้น
ครับ อืม ครับ
เขาก็กลัวว่าเดี๋ยวมันจะลุกลาม
อ๋อก็เลยตัดออก
ก็เป็นเรื่องการรักษาก็คือมีการผ่าตัดเอาส่วนนี้ออกไปตั้งแต่วันที่25 นะครับ
ครับ
หลังจากนั้นวันที่ 7 เดือน 11 ก็มีการ ติดตามผลดูแล้วก็มีการเอาชิ้นเนื้อพวกนี้ไปตรวจอีกด้วยเช่นเดียวกัน
อืม ครับ
นะครับเพราะฉะนั้นยังอยู่ในกระบวนการจนท้ายที่สุดเนี่ยนะครับก็มีการนัดหมายกันอีกครั้งหนึ่งคือวันที่3 กุมภาพันธ์จะต้องมาติดตามผลเรื่องการรักษาดังนั้นผมถึงขออนุญาตยืนยันในเบื้องต้นก่อนว่า
อืม
เรื่องนี้ ผู้ป่วยเนี่ยมีพบเชื้อมะเร็งไหม
มะเร็งจริง
มีมะเร็งจริงใช่ไม่ทิพย์
ไม่ทิพย์ ดูคลิปจบแล้วอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะครับและที่สำคัญครับอย่าลืมกดกระดิ่งจะได้ไม่พลาดทุกข่าวสำคัญกับสำนักข่าว One News เชื่อมั่นในข่าวมั่นใจ One News ครับ